สบายดี สบายดี สู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง อัปเดตห้องน้ำให้พี่น้องเบิ่ง หากะก่ออันนี้แล้ว FC เพิ่นว่า คือบ่จ่งฮูไว้เคิ่งกลาง มันได้สิไหลไปหากันได้ จ่งพี่น้อง จ่งหั้นเด้นะ ฮูนะ จ่งขึ้นมาตั้งแต่ลุ่มพู้น ตั้งแต่ก้อนที่สอง จ่งขึ้นมานะ เป็นหยังคือคั่นกลาง มันกะส่ำกันกับปอกหั้นแหละ คันบ่คั่นกลางมาแล้ว ย่านมันหลูพี่น้อง เพราะเฮาบ่ได้เทคานมัน ย่านมันหลูก็เลยก่อคั่นไว้แล้วก็จ่ง มันบ่ส่ำกันกับปอกดอกพี่น้อง มันใหญ่กว่าปอกอยู่
ใหญ่หลายนะ
สังเกตเบิ่งโลดว่าปอกกับอันนี้นะ ตัวใดสิใหญ่สิน้อยนะ อันนี้ใหญ่กว่าหลายพี่น้องเอ้ย ขอบคุณที่เป็นห่วง ถมข้างมันแล้วก็สิขุดอันนะเว้ย ขุดเทคานบ่ บัดฝามันเด้บัดนี้ ฝามันสินะได้บัดนี้ เอ้ย
สบายดีพี่น้อง
แม่เจ้าสิเมือนำเขาไอ้ฮิบบ่
ได้ยินไหม
มาส่งเฒ่าแม่เมือใส่บาตรก่อนพี่น้อง ขี้ตะเว็นกำลังสิขึ้น เฒ่าแม่สิเมือใส่บาตร
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เมือทำบุญก่อน
มื้อนี้วันศีลใหญ่พี่น้อง
วันศีลใหญ่
เมือส่งเฒ่าแม่หากะหลบออกมาพี่น้อง เมื่อกี้นี่เจอพ่อบ้านประกาศพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่บ้านประกาศหาครอบครัว <laughs> โว้ยว่า หากะขาดลงประกาศหาแล้วว่ะ โพดโพอีหลีพี่น้อง เฮ้ย บัดก่อออกมามันสิบ่ต่ำกับเหง้างิ้วบ่ ฮะ ให้มันวิดออกมาพี้ ให้มันวิดเข้าใน แล้วโยนไปทางนู้น ทางพุ้น
โยนหยัง เขาก็ออกมาวาง นี่อีกตัวนี้คน
เอาออกมาทางนอก เอางิ้ว
ออกมานี้ ตัวนี้ก็ออกมาแค่นี้เลย ก็มาฮอดว่างเลย คือใหญ่นะครับเนี่ย เนาะ
ใหญ่อยู่หั่นแหละ
แล้วตอกลักไว้ให้เรา
ฮะ
ตอกลักไว้เขาพูดก่อน
เอา
สั่งว่าอะไร ทมรถ
มันสิบ่โผล่ขึ้นบ่
จักแหละ
นี่ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่เบื้องหลังทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บัดพ้าปิดนี่แหละ มันหักบ่ได้ยาวปานของพ่อเฒ่าบ่เฮ้ย บ่ได้ยาวปานของพ่อเฒ่าก็เจ้าว่าบ่มันสิบ่หนัก มาหามพาทางขี่กันอีกขอโทษขออภัยพี่น้อง คือของไอ้บอยนะ เขี่ยลงที่ละอันขี้ดินนะก็ได้ เฮ้ยงิ้วนะเรือม เมื่อสิไปตลาด
เรือและมอนสำนะ
ฮะ
เรือและมอนสำนะ นี่ตั้งแต่สอบ
สิซื้อมามื้อนี้
มอน30หน่วย
มอน27หน่วย มื้อนี้ก็สิขุดคาน ขุดคานแล้วก็เทคานคักแน่บ่เฮ้ย
นี่เท่อะไร
ขุดแล้วก็เทคานแล้วก็ ก่อเลยบ่ ปรับหน้าดิน เฮ้ยนั่นนี่นะเจ้าคืออันจงน้อยแท้
ท่อบ่ล้มบ่
คันท่อสำของพ่อเฒ่านะบ่ล้ม
เออก็ไอ้ท่อใหญ่แหล้วทุบเอา โอ้น้ำมันจับอยู่ก็แสบเด้
เห็นได้ยังไงนะมักเจ้าขูด ท่านผู้ชม เข้าไปในบ้านผู้ใหญ่บ้านประกาศบอกว่า ครอบครัวของซุมเฮาน่ะ ไม่เมื่อเฮ็ดเวียกรวม มื้อนี้เฮาก็สิก่อห้องอันนี้พี่น้อง ห้องอีหยังก็เฮ้ยเขาเอิ้นน่ะ ห้องอาบน้ำพี่น้อง ห้องอาบน้ำห้องถ่ายห้องเดียวกันโลดพี่น้องบ่ได้เฮ็ดสองห้องใด เฮ็ดห้องเดียวกันเลยนี่ เพราะว่า มันก็บ่หลายคนแหละเนาะพี่น้อง
เนี่ย อ๋อมันถมไข่มันไว้นะ
ฮะ
มันถมไข่มันนะ
แม่นซะบ่ แม่น ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่เมตตาครอบครัวของซุมเฮาเนาะขอบคุณสุขุสุคน ที่ให้กำลังใจ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ทุกๆท่านเนาะ ที่ให้เงินมาเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็ ทุกๆส่วนนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะที่เมตตาครอบครัวของเฮา
ปล่อยมันลงเลยพี่น้องเนาะ
ฮะ
ปล่อยมันลงทางนี้เนาะ
เออ ปล่อยลงทางนี้แล้ว ไปเห็นได้จังให้น้ำมักจับขูดเจ้าของ
เด้ออกข้างนอก
ถมแล้วเบิดแลกขาง บ่ใครถมขางอันขางบ่ออัน และอันนี้เฮาก็ยังสิก่อไปให้มันเพียงกันอยู่พี่น้อง แล้วก็พอบัดนี้ บ่แม่นตื้นๆเด้อพี่น้อง มันไม่ใช่ตื้นๆนะ เฮ้ยบ่แล้วเอาขึ้นเด้อขี้ดินนะ
เอาขึ้นนั่นแหละ
พุ่นเฮ้ยเอาไปใส่อะนะพู เอาส่วนไปใส่พู
โอ้ยสวนยังเลือกผมเก่านี่
เออก็ส่วนไปใส่ให้แน่ในหันนั้น
ที่ขุดใส่ท่อบ่ใช่ว่าท่อ
ฮะ
ใส่ท่อ
ท่อหยัง โอ้ยใกล้ๆนี่ต่อสายยางเขาเลยแหละเฮ้ยเอ้ย สิไปใส่ท่อใส่แท่มันยัง เปลืองงบหลายอย่างเฮ้ยเอ้ยสายยางก็มีแล้วนั่น
โอ้ยมันเสร็จเดียวก็พอ
เออเส้นเดียวก็60 บาท60 บาทเฮ้ยเอ้ย สายยางเฮาก็ซื้อมาแล้ว ส่วนไปใส่อันขี้สีกให้ข่อยแหน่เด้อจัก3-4ส่วน
มันบ่อะไร
หึ มันสิป่งอยู่บ่ เสียงทางนาของไผ่ตีกลองเลย เฮาก็สิไปหดสวนให้เฒ่าแม่ก่อนมื้อนี้เฒ่าแม่เมื่อใส่บาตร
ห้องไผ่หรือน้ำโมง
เมื่อนหดสวนแล้วแล้วก็สิเมื่อไปตลาดเฮ้ยฟ้าวเฮ็ดเด้อ
โย่ พอแล้วค่ะ เปียกลายเลย
<laughs> บ่าวขายบ่เวียกหลายแท้ๆบ่แม่นเวียกไปตลาดน่ะสิไป เบิ่งแนวกินมาไว้ให้สร้างพี่น้อง เฮาก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคู่มื้อเนาะพี่น้องเนาะเห็นห้องน้ำนี่ พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี บ๊ายบาย